สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
นานะคะ
แนนนะคะ
สำหรับใครที่สนใจในการที่จะเป็นตัวแทนกับ Butterfly ตอนนี้นะคะต้องบอกได้เลยว่าตอนนี้เนี่ย
อืม
Butterfly สามารถช่วยทุกคนนะคะ ผ่านวิกฤตโควิดไปด้วยกันนะคะ กับ Product ที่มาแรงมากๆของเราค่ะ
เป็นตัวนี้นะคะ เป็นถั่งเช่านะคะ ชื่อว่า Cordymax ซี เอส สี่ นะคะ ซึ่งเป็นสายพันธุ์ที่ดีที่สุดในโลกนะคะ มีมิลลิกรัมของ Cordyceps ที่ใช้ในการบำรุงปอดของเราให้แข็งแรงต้านเชื้อโรคเนี่ยนะคะ สูงที่สุดถึง ห้าร้อยยี่สิบห้า มิลลิกรัมต่อ หนึ่ง เม็ดเลย
เป็นสินค้าพรีเมียมมากๆในราคาที่จับต้องได้นะคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
วันนี้ค่ะเราไม่ได้เปิดแค่ขายสินค้าอย่างเดียวนะคะ แต่ว่า Butterfly นะคะ เปิดรับตัวแทนจำหน่ายค่ะ คุณนะคะไม่ต้องซื้อสต็อกใดๆนะคะ ไม่ต้องสต็อก สิบ อัน ยี่สิบ อันไม่ต้องค่ะ คุณแค่ซื้อทานนะคะแค่สองกระปุกเท่านั้นนะคะคุณก็สามารถเป็นตัวแทนแล้วก็เริ่มขายสินค้าเกรดพรีเมียมจากอเมริกาตัวนี้นะคะ
อืม อืม
ได้ทันทีเลยนะคะ
ค่ะ
ตั้งแต่วันนี้
ใช่นะก็อยากแนะนำทุกคนนะคะ เพราะว่าตอนนี้นะเราอยู่บ้านอย่างเดียวใช้เงินอย่างเดียวแล้วนั่นจะบอกว่าการประหยัดไม่ใช่ทางออกจริงๆนะคะ แต่ว่าเราต้องหาโอกาสนะคะ เพื่อที่ทำให้เราอยู่กับวิกฤตนี้ได้ ทั้งดูแลตัวเอง แล้วก็ดูแลสภาพคล่องทางการเงินของตัวเองด้วยนะคะ Butterfly นะคะ ก็เลยเปิดต้อนรับตัวแทนจำหน่ายใหม่เฉพาะกิจของเรานะคะ ที่จะเข้ามาทำตลาดกับพวกเรานะคะ ในผลิตภัณฑ์ตัวนี้ Cordymax ซี เอส สี่ นะคะ มาบำรุงร่างกายแล้วก็บำรุงสภาพคล่องทางการเงินของเรากันค่ะ
<laughs> ต้องบอกว่านะคะ ตัวนี้ขายดีมากแล้วก็กำไรดีมากๆด้วยเช่นกันนะคะ
ค่ะ
อย่าช้าค่ะ รีบติดต่อตัวแทน Butterfly ได้เลยค่ะ
วันนี้แนะนำไปแล้ว บ๊ายบาย
บ๊ายบาย